เริ่มต้นพอทอล้านเนี่ยว่า เริ่มต้นพอทอล้าน ล้านกีบพอทอล้านกีบ ล้านกีบยังไม่จบนะคำตีนะ เดี๋ยวเนี่ยนวกะภูมิ มันเปียวปอเตรียมนวกะภูมิ เรียกนวกะภูมิ ตีโทเอก บาลีมหา ประโยค ปอเตรียมก็นวกะภูมิ มูลเดิมมูลกระจายกันเลย มูลเดิมมูลกระจาย มูลเดิมมูลกระจายตอนนั้น สมัยหลวงปู่เสา หลวงปู่เสา แล้วก่อนหลวงปู่เสาจะเรียนทำแข่งกัน เรียนพระไตรปิฎกแข่งกัน ท่องจำได้กับปากก็สึกออกไปเป็นหมอลำกรสู้กันบนเวทีนะ โตธรรมะนี่ เพราะหลวงปู่มั่นมาบวชค่อยรู้ว่า นอนแทะกระดาษให้กันฟัง ตอนท่านมาบวชซ้ำๆ ก็รู้นอนแทะกระดาษ คือเอาความจำมาเทศความจำก็สมมุติ แต่ของหลวงตาเอาธรรมธาตุมาเทศ ไม่ใช่ พระอรหันต์ท่านเนี่ยเอาธรรมธาตุมาเทศ ธรรมธาตุคือทำเป็นด้วย ถ้าเป็นธรรมอพอลโลก็ ธรรมอพอลโลเอง ขับเองไปเองไปถึงดวงจันทร์เองไปเอาฝุ่นดวงจันทร์มาเองเขาเรียกว่า ปฏิเวท ปริยัติจะเปิดหนังสือดูอพอลโลขึ้นไปทางนั้นทางนั้นทางนั้นลงมาตรงนี้ แต่ว่าเรายังไม่ไป เรียกว่านอนแทะกระดาษ ความจำ มันเป็น ขัน ขันธปราเว ของปลอม เหมือนกับผมงอกผมร่วง ฟันปวดถอนฟัน ไม่ใช่เรา ไอ้พวกฟันนี่ ผมพูดเรื่องฟันหนังนี่ ถ้าเทียบกับโลกก็เป็นแค่ ส่วนประกอบ ภายนอก ที่กันความร้อนปะทะ แรงปะทะเสียดทานไปแล้วมันไม่ไหม้แล้วก็ไปได้ แล้วกลับยังไงอ่ะ ถ้าไม่มีกระสวยอวกาศที่กันความร้อนเราก็กลับมาไม่ได้ พวกวิปลาสก็เหมือนกัน ไปลงสมาธิไปกับสมาธิขึ้นกอไผ่นะ นั่งภาวนาทีแรกมันจะมีแสง ดวงกลมๆใสๆแสงสว่างเป็น เหมือนกับดวงไฟใสอ่ะ ขาวๆออกสีน้ำเงินนิดหน่อย แล้วพูดได้ด้วยนี่แหละคือดวงนิพพานตามมาก็ตามขึ้นกอไผ่นะ เรียกปฏิภาคนิมิต ปฏิภาคนิมิตมันจะมีทั้ง ธรรมทั้งโลกิยะ ถ้าโลกุตระนี่โลทั้งธรรมทั้งโลกุตระ มันจะวิ่งตามราง ถ้าเป็นรถไฟ ไอ้วิ่งนอกรางเนี่ยมันเป็นอเวจีเลย มาตั้งกฎมังสวิรัติเหมือนกับพระเทวทัตเป็นสุขมังสวิรัติเราจะมาพูดแค่หนึ่งในห้าที่พระเทวทัต ตั้งกฎ ไอ้ตั้งกฎมันไปผิดตรงไหน มันผิดตรงบิดเบือนคำสอนแปลสั้นๆว่าบิดเบือนคำสอน เอาข้อห้ามเป็นข้ออนุญาตข้ออนุญาตเป็นข้อห้าม เอาข้อห้ามโกหกหลอกลวง ฉันไม่ได้โกหกคุณเชื่อฉันเอง ฉันเอากระดูกหมามาใช่ไหมวันทองนี่กระดูกคุณแผนใช่ไหม นี่ท่านเจ้าวาดทั้งหลาย ถ้าพวกท่านไม่มาทำบุญกับข้าพเจ้า ไม่มาทำวาคีกับข้าพเจ้า จะทำเจดีย์พระพุทธเจ้าอย่าไปบอกว่า วัดใดวัดหนึ่ง ไม่บอกหลวงบวช พวกท่านอกตัญญูใช่ไหมเคยจำพรรษาพระอรหันต์ตรงนี้ไม่มา เมื่อมาแล้วเข้าบัญชีข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่เบิกเข้าไปว่าข้าพเจ้าลืม พูดเรื่องอะไร โอ้พูดเรื่องกระดูกหมาขุนช้าง กระดูกหมาขุนช้างมาอ้างนางวันทองว่าไอ้ คุณแผนตายแล้ว อันนี้ก็เอา เจดีย์ พระอรหันต์ <laughs> มาทำแล้วก็มาเปิดบัญชีนะ ถ้าคุณไม่เอามาเข้าบัญชีฉันนี่แสดงว่าคุณนี่แหละคุณพระอรหันต์ตรงนี้ทั้งที่คุณเคยจำพรรษาพระอรหันต์ตรงนี้ คุณต้องเอามาเข้าบัญชีฉัน แต่ฉันจะบอกคุณตรงๆแต่ฉันลืมเบิกห้ามว่าฉันนะ เอามันต้องตรงๆเลย อ้าว สมมติว่ามาจัดอยู่ที่วัดเรา เนี่ยวัดนกแซว <laughs> สมมติพระอรหันต์ตรงนั้นมา ดับขันธ์ที่วัดนกแสว แต่จำพรรษาที่ไหนมีลูกศิษย์เยอะขนาดนั้น ถ้าเชิญคุณมาแล้วคุณเอาเงินมาแล้ว ฉันไม่เข้าบัญชีวัดนี้นะฉันจะเข้าบัญชีฉัน แล้วคุณจะว่าฉันหลอกลวงคุณไม่ได้เพราะคุณเอามาเอง บวช ฉันทำอะไรทำบูชาคุณพระอรหันต์ แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับ วัดนกแสววะ บอกว่าสมมติว่าท่านนกแสวทำระหว่างนี้เนาะ แต่ถ้าปปงมาตรวจว่าเราจะจอกทรัพย์ เราจะหายตัวไปอยู่ดูไบได้ไหมอ่ะ หลวงพ่อวัด หายตัวไปอยู่จีนไปอยู่สหรัฐได้ไหม การเดินทางเข้ามาในสมณเพศ ไม่ว่าคุณจะเป็นพระ คุณจะเป็นโยม ทำไมท่านถึง ไปนิพพานได้ ก้าวแรกก็ศรัทธาซะก่อน ศรัทธาเบื้องต้น ว่า พระสงฆ์ ที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเนี่ย ที่ว่าเผาไปแล้วกระดูกพระธาตุเนี่ย ท่านฉันมือเดียว ไม่ใช่สแต็กนะ ถ้าสองหนขึ้นไปก็เรียกว่าสแต็กแดกหายัดหา ชัดปะ ขนาดฆราวาสเขามาบวช ศีลแปด ยังไม่จันดีเอาชัดๆเลย เพิ่นยังฉันหนึ่งหนไม่สแต็กเกินหนึ่งหนอย่าไปบอกว่าเพนเขาว่าพาดพิงใช่ไหม ฉันหนึ่งหน เขาเรียกว่าพุทธมามกะ พร้อมที่จะไปนิพพาน ไม่เกี่ยวกับโกนหัวไม่เกี่ยวกับห่มผ้าเหลือง ก็เป็นพระอรหันต์ได้พระอรหันต์คือไปนิพพานได้ ความหมายว่าอย่างนั้น ขนาดแม่จันดี ผ้าถุงลายๆเสื้อก็ลายๆฉันหนึ่งหนแต่ไม่สแตกเกินหนึ่งหนไม่ฉันเกินหนึ่งหนว้าไปว่า ถ้าเกินหนึ่งหนก็เรียกว่าสแตกยัดหา แดกปอด แล้วจะเอานิพพาน ไม่มีหรอก มีแต่นรก มัชฌิมาเนี่ยวันเดียว ไม่ใช่มัชฌิมาไปออกอาตมามัชฌิมานะโอ้ยพูดบดีแตกฉานหมดแต่ไปสีแตกเพน ว่าเจ้าของไปมัชฌิมา โอ้ยไม่กระเด็นเลยเว้ย เราท้าเลยถ้าเราไม่สำเร็จอรหันต์ชาตินี้ เราอายหมาเราไม่อายไม่จะดี แต่เราจะสำเร็จชาติไหนก็ชาตินั้นไม่เกี่ยวกับชาตินี้แต่ชาตินี้ก็ดีไป ชาติหน้าก็ ไม่อยากเกิดอยู่ หลวงตาอ้วน ไม่อยากเกิดอยู่ แต่มันจำเป็นต้องเกิด ถ้าตัวภพยังไม่ตาย เอ้าแล้วทำไมจะไม่เกิดถ้าตัวภพตายมันก็ไม่เกิด เอ้าแล้วทำไมมีท่าเอ้าก็ถ้ามันตาย บางทีมันอาจจะตายก่อนเราสิ้นลมก็ได้ เหมือนกับไอ้พระ โคธิจะอะไร ไม่โกนเฉือนคอ กับองค์หนึ่งเสือกิน เสืองับหัวอดีตชาติเสือตัวนั้นเคยลบลาฆ่าฟันเคยโกงอะไรกันฆ่ากันก็ไม่รู้แหละ ก็อาฆาตกันมา ก็จะมาตีเอาเมืองหรืออะไรตัดคอกันนี่แหละ ยกทัพมาอะไรนี่แหละ คนที่ถูกตัดคอก็อาฆาตหรืออะไรนี่แหละ กษัตริย์ แม่ทัพ คนหนึ่ง มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วได้บวชกับพระเจ้าอีกคนหนึ่งไปเป็นเสือป่า แล้วก็คงจะตัดอะไรเนี่ยคงแย่งเมืองอะไรกันนี่แหละ เป็นแม่ทัพด้วยกันกษัตริย์ด้วยกันที่อยู่หลังช้างหลังม้าเนี่ยนะ เราก็ไม่จำหรอกเดี๋ยวมันจะเป็นนอนแค่กระดาษ ทีนี้การอาฆาตพยาบาทจงเวรมันจะมีภพ พระเจ้าก็พูดพอสังเขปไม่รู้กี่แสนล้านเรื่องท่านก็พูดเรื่องเดียว เฉพาะเป็นกับ พระเทวทัต ไปเอามาปัดไอ้ ลูก ประคำอะไรนี่ที่มัน หลายๆสี มาปัด ไอ้ร้อยไอ้หมากอะไรมา บ้านเราอะลูกประคำน่ะหลายๆสีน่ะ ไปแลกกับไอ้ ขันทองที่มันชำรุดอะไร แล้วก็อาฆาตกันมาจากนู่น อาฆาตกันมาเรื่อย ความอาฆาตจะเป็นภพมาจองเวรกัน ความไม่พอใจและความรักที่นี่ ความรักของพระทิฏฐาก็คือนางมัทรี เกิดชาติไหนถ้ามีชาติหน้าก็ขอให้เกิดอีกก็เกิดเจอกันอยู่งั้นเนี่ยอันนี้คือความรักแต่ความชังเนี่ยก็คือพระเทวทัต ความไม่พอใจ นี่บทสรุปเลย ทำเวลาหน่อย คือ ตอนหลวงตาเนี่ยไปเจอธรรมธาตุ อยู่ที่วันที่ท่านเจออะไร อาทิตย์15 พฤษภาเลย5 ทุ่มเป๋งหรือ6 ทุ่มเป๋งอะไรก็ไม่รู้เลย คือท่านไปเจอตัวนี้เนี่ย ไปเห็นเจ้าของ เจ้าของก็ ถ้าเห็นเจ้าของก็เห็นตัวภพพร้อมกัน คือภาวนาไปพอวบดับไป หายไปหมด พอโผล่มาเห็นยังเอ้า ไอ้พวกรักพวกชังพวกสมหวังพวกผิดหวังพวกปรารถนาได้ไม่ได้ นินทาสรรเสริญนี่ ถ้าไม่หลงจะ ไม่ค่อยตาม อันนี้มีการเทศกันหนึ่งพุทธเจ้าเทศกับ ดาบสจนกระทั่งบรรลุพระอรหันต์มี3 องค์แต่เราจำชื่อท่านไม่ได้ พอเห็นเจ้าของปุ๊บ อ๋อ เพราะเรายินดีในการสรรเสริญ จิตเราเลยอาใจ จิตเราเลยไม่เป็นหนึ่ง จิตใจเราไม่เป็นธรรมชาติ เพราะไม่พอใจ กับคำนินทา หรือคำด่าอะไรก็แล้วแต่ ไอ้ที่เราไม่พอใจจากเสียงพูดอ่ะคำพูดเขาอ่ะ มันก็เอียงไป เอียงไปทางความหลง ก็เสียงก็อยู่ปากเขาหูก็อยู่หูเรา เขาพูดก็อยู่ปากเขา พอท่านเสริญอ่ะแล้วไปดีใจเอ้าแล้วดีใจเราได้อะไรขึ้นมา ก็เลยเฉยๆไอ้เฉยๆที่ว่าเนี่ยมีแต่พระอรหันต์นะ อนาคามีไม่เฉยๆนะ โกรธใจเลยอ่ะ ถ้าไปเตือนน่ะ ท่านว่าท่านไปนิพพานแล้ว ครับผมว่าผมไปแล้ว ผมเสร็จแล้ว ผมนั่งสมาธิเห็นเป็นบรมสุขระบบเมียเกณฑ์และบรมสุข ผมเป็นอรหันต์แล้วนั่นตัวมันที่จะไปค้างอยู่อารูปภพ อากานิฐา แต่ตัวไม่เชื่อนี่แหละ มันถึงสงสัย ทีนี้ย้อนไปตอน พระพุทธเจ้าคุยกันกับพระสาวก ตรงกันเป๊ะเลยกับหลวงปู่มั่นพูดกับหลวงตา ท่านรู้ไหม ปัญญามันออกเห็นหมดนะท่านอาจารย์ เห็นพระอรหันต์เห็นพระพุทธเจ้าตรัสรู้ยังไงเห็นหมดเลยนะ นั่นแหละตัวรู้แหละตัวภพ รู้ว่าพระเจ้าตรัสรู้ไงและทุกชาติอะไรก็แล้วแต่อะไรทั้งหมดเลยแหละที่ความรู้ตัวรู้นั่นแหละคือตัวภพ เอ้า แล้วตัวรู้เป็นตัวภพแล้วตัวไหนเป็นตัวนิพพานเนี่ยเฮ้ยก็ตัวไม่รู้เดี๋ยว ตัวไม่รู้คือตัวนิพพาน คือไม่รู้แปลว่าไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาว ไม่รู้ว่าจะเอาเข้ามาเป็นลมเวลาเขาทานแล้วเราจะไม่เข้ามา มันจะว่างไปเลย ตกไปเลย ก็ท่านเสร็จเลยไม่ดีไม่ดีใจกับไม่เสียใจ กับรูปเสียงกลิ่นรส เสียงคือคำพูดของคนอื่น ตัวนั้นแหละคือตัวนิพพาน ตัวไม่ยินดี คือ ถ้ายินดีเป็นอุปทาน อุปทานคือตัวภพ ยินร้ายก็ อาฆาตก็ต้องเกิดไปจองเวรเขา แก้แค้นคืน มันก็เป็นตัวภพเท่ากับตัวรัก ความรักนี่ยกตัวอย่างเฉยอย่างใดก็ตามจะเป็นทองคำปู่สม จะเป็นนางมัทรีต้องเกิดเจอกันอีกอย่างนี้นะ ปรารถนาเจอกัน เมื่อปรารถนาชาติหน้าเจอก็เจอกันอีกก็มานอนด้วยกันอีกก็มีลูกด้วยกันอีกก็ตายด้วยกันเกิดใจตายด้วยกัน นั่น อันนี้คือความรักทางด้านสมหวังนะ แต่ทางด้านผิดหวังที่นี่อยากเป็นอรหันต์มันไม่เป็นอ่ะ พอเป็นอรหันต์แล้วอรหันต์เป็นไงก็ไม่รู้อีก ทั้งที่ตัวอรหันต์คือตัวไม่รู้ ไม่รู้แปลว่าไม่รู้สึก ดีใจเมื่อสรรเสริญ ดีใจเมื่อสมหวัง เสียใจเมื่อผิดหวัง เสียใจเมื่อ ไม่ได้ในสิ่งที่เราปรารถนา จิตไม่อยู่ตรงนั้นเขาเรียกว่าจิตเป็นหนึ่งไม่บอกก็เป็นนิพพาน นี่พระเจ้า ท่านเทศกับเอกตคะ ไม่ใช่ พวกเอกตคะที่มัน ตรงกันเป็นหลวงปู่มั่นแต่คนละภาษา ความหมายเดียวกัน ตรงไหนมีต่อมตัวรู้ๆนั่นแหละ ตัวจริงๆนั่นแหละ คือตัวโง่ <coughs> ไปรู้นี่มันก็ต้องมาอวดใช่ไหมรู้นั่นรู้นี่รู้นั่นนี่ ตัวโง่ไปนิพพานนะ มึงกินนินทาก็เรื่องของมึงมึงกินแสนเรื่องก็เรื่องของมึง เงินทองก็มากูกินเอาข้าวของเงินทองก็มากูกินข้าวอิ่มจะเป็นของใครหลังจากกูตายแล้วก็แล้วแต่ใครจะเอา ก็กระขันกูตายไปแล้ว คือไม่รักไม่ยึด ใช้เท่าที่มี ก็เรียกมัชฌิมา จิตก็เป็นหนึ่งใจก็เป็นหนึ่ง ถ้ารักในสรรเสริญในสมบัติตามปรารถนา มันเป็นสองนะ ถ้าเกลียดในนินทา ไม่พอใจในสิ่งปรารถนาแล้วไม่ได้ แล้วเสียใจในปรารถนาสิ่งที่ได้มาแล้ว มันสูญหายไปมันหมดไป อย่างล้มละลายหรือขาดทุนแล้วมันหายไปเขามายึดไปเลยเขามาขโมยไปเขามาโกงไป เสียใจนี่ ก็เป็นสองแล้วสองกับเสียใจ สองกับผิดหวังสามเป็นสี่เป็นห้า มันเป็น ผู้เจ้าให้อยู่ตรงกลาง ถ้าตรงกลางใจก็เป็นธรรมธาตุ ใจนั้นเป็นธาตุรู้ ใจไม่รู้มันจะโง่ เอาไม่รู้ค่อยโง่ เอามันไม่รู้ค่อยหลง หลงไปไม่พอใจในคำนินทาไม่พอใจในคำด่า ไม่พอใจในสิ่งที่อยากได้มันไม่ได้ เช่นอยากได้กำไรมันขาดทุน เช่นได้มาอะไรแล้ว มันหายไปถ้าเป็นชีวิตคนหรือเกี่ยววิสัตว์ตายไปเสียใจ เขาเรียกว่า เมื่อเวลาผิดหวังหลังจากมัน อนัตตาไปเช่นตายไปสูญหายไปโกงไป ทีนี้จิตที่เป็นธรรมธาตุอย่างหลวงตาบัวม้วนเนี่ย ท่านไม่อยู่ตรงนั้น ท่านอยู่ตรงกลาง ก็เขาก็เป็นอย่างนั้นก็เรื่องของเขา เราก็อยู่ตรงของเราตรงนี้ ถึงวันเราก็ตาย ถึงไม่ยึดทั้งสอง ลาภยศ นั่น จะไม่อยู่ตรงนั้น อยากได้มาได้มาแล้ว มันหายไป หรือไฟไหม้ไปอย่างบ้านเป็นหลังไฟไหม้บ้าน ก็ไม่เสียใจเพราะไฟไหม้ไปแล้วก็รู้ว่าไหม้ไปแล้ว ถึงจะเสียดายมันก็ไม่คืนมาบ้านมีแต่สร้างใหม่ ก็เรียกว่า เป็นมัชฌิมาคือเป็นกลาง ก็รู้ว่ามันตายแล้ว ก็ต้องเสียใจธรรมดาเราเลี้ยงมากับมือ อย่างลูกชายลูกสาวเกิดอุบัติเหตุตายอะไรเนี่ย หรือมีคนฆ่าลูกชายลูกสาวตายเนี่ย แล้วก็ไม่ใช่กูเลี้ยงมึงมึงมาฆ่าทำไม ถึงจะร้องไห้ไปคนนั้นก็ตายไปแล้ว อ๋อ เขาถึงเวลาเขา ให้เราดูเราเถอะ พ่อเรายังไม่ตาย นี่ก็ ไฟจะมาเผาเราก็ไม่มี เผาอารมณ์เราให้ร้อน ให้ต้องทุกข์ระทม กูอยากตายตามมึงกูเลี้ยงมึงมากับมึงกูไม่ลูกชายมึงคนเดียวเนี่ย ถ้าจิตเป็นหนึ่งใจเป็นหนึ่งเอกเทศ เป็นหนึ่งแปลว่าไม่ล้มไปทางลาภยศนินทาทุกข์สรรเสริญอะไรก็แล้วแต่ ผิดหวัง สมหวัง ได้ทองคำมาดีใจ ขึ้นเรือทองคำหลุดมือหลุดตกน้ำเรื่องไปดูเราไม่มีอะไรไปดำเอาสมัยก่อน แล้วเสียใจโอ้ยกูไก่กูจะหาไม่ได้ ก็มันลงไปแล้ว มันหายไปแล้ว ก็รู้ว่าไม่มีมือ ถ้าอยากได้ก็ไปหาใหม่ ถ้าไปชี้ดำน้ำมาตายหาเลย นี่ตัวรู้ ตัวรู้มันโง่อ๋อ ลงมัน สรุปเลย ตัวรู้แหละคือตัวโง่ตัวรู้คือตัวภพ รู้อะไรรู้ว่าเขาสรรเสริญรู้ว่าเขานินทา รู้เขาว่าเขาดูถูกอย่าง รู้ว่าเราไม่มีตังค์รู้ว่าเรามีตังค์เยอะเขาเรียกว่ารู้ทั้งหมดอะ ทั้งสมหวังทั้ง ผิดหวัง ทั้งได้มาตามปรารถนาและไม่ได้มาตามปรารถนา มันเป็น ตัวภพอะ สรุปแล้ว แต่ภาษาบาลีไม่พูด ภาษาบาลีก็ อนิจจาสังขาราอุปตวายธรรมโนอุปชิตวายรุตติติสังวุตโมสุโขสเปสตามรัญญะมณิจามณิสเลตเทวังมณิสามินัตถิเมสารังสิ่งที่มาสัมผัสเราทั้งสมหวังผิดหวังทั้งได้มาแล้วสูญหายไป หรือเขามาแย่งไปอย่างนี้นะบ้วน บ้วน ก็เขาก็ไปแล้วอ่ะ คิดเขาก็ไม่มาแล้วใช่ไหม เขาจะมาได้ยังไงเขาจะเอานกเขาไปแข่งมันไม่ขันเขาจะมาทำไมแม่ เขาจะไปรางวัลน่ะเนาะ ถ้ามันขันเขาจะไปหรือ อะไรขัน มันจะจบนี่ โอ้โห เหนื่อย 6 ทุ่ม 20 45ได้กี่นาทีวะเนี่ย24 นาทีก็ยังดีนะ นี่ ไอ้หน้าไม้เราจะไม่เกินครึ่งชั่วโมงมันเหนื่อย แต่หลังไม้เนี่ยไม่เกิน7 วัน 7 คืน โอ้หน้าไม้ แจงหม้อเล็ก แจงหม้อใหญ่หลวงตา แจงหม้อใหญ่หมายถึงว่า เทศที่มีโยมนั่งอยู่ด้วยอย่างเทศพระบาทชาติเขาเรียกแจงหม้อใหญ่ แจงหม้อเล็กตอนอบรมพระ แต่เราฟังดูขนาดแจงหม้อใหญ่เรา แจงหม้อใหญ่นะที่เราพูด วันที่นี้ ฟาดเข้าไปเนี่ย66 ศพนะแต่ศพที่67เรายังไม่กอง ว่าตายเพราะอ้วกใส่กันเทศเราเปล่ายังไม่กอง แสงสุรีหมดแรงแล้ว 6:45 พอ